ไรอัลไม่ปลดหนี้ตัดพ้อหนักเป็นแชมป์นานก็โดนดราม่าถูกวิจารณ์หนักจนเกือบเป็นโรคซึมเศร้า ขวัญใจพ่อยกแม่ยกต้องยกให้กับไรอัล กาจบัณฑิต นักร้องแจ้งเกิดจากเวทีดังไมค์ปลดหนี้ที่เขาได้ครองตำแหน่งแชมป์แบบยาวนานและไม่มีใครโค่นเขาได้เกือบ สองร้อย สมัย พร้อมกับเงินรางวัลสะสมจำนวน ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท จนเจ้าตัวนั้นต้องขอประกาศอำลาตำแหน่งเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนอื่นได้สัมผัสแบบนี้บ้าง เพื่อจะได้มีเงินไปช่วยเหลือครอบครัวของเขาที่เขาลำบาก และไรอัลก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่เจอปัญหาดราม่าคำวิจารณ์มาโดยตลอดกับการครองแชมป์รายการยาวนานจนเกิดเป็นกระแสทั้งคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งคำชื่นชมและคอมเมนต์วิจารณ์แบบแรงๆอาทิเช่นไม่สมศักดิ์ศรีตำแหน่งแชมป์เจอคอมเมนต์ด่าหน้าด้านบ้างแต่กว่าจะผ่านแข็งแกร่งได้เหมือนทุกวันนี้ไรอัลต้องมีสติเพื่อผ่านทุกคำคอมเมนต์มาให้ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เกือบทำเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มีการมาเปิดใจผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาโดยหนูแหม่มก็ได้มีการถามว่าเป็นคนที่โดนดราม่าหนักมาโดยตลอดดราม่าเรื่องไหนหนักที่สุดซึ่งทางไรอัลเองก็ได้ตอบกลับไปว่าดราม่าแรงก็ตอนที่เป็นแชมป์อยู่ดราม่าว่าเป็นแชมป์นานถามมาก่อนตนจะมองโลกในแง่ดีเดินตลาดอยู่กับเพื่อนแล้วเล่นโซเชียลก็เลื่อนไปเจอโพสต์ของตัวเองแล้วเขาก็แชร์กันอย่างสนุกมันมีผลทางใจเราอยู่เหมือนกันซึ่งมีผลประมาณว่าเจ็บใจเราไม่ได้ทำผิดอะไรซึ่งคนอื่นก็มองเราผิดไปแล้วแล้วเราก็กลับมาอยู่ที่ห้องคนเดียวแล้วก็ซึมๆก็เลยคิดว่าเราจะจัดการความรู้สึกนี้ยังไงดีก็เลยเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นก็ระหว่างที่เกิดดราม่าใช้สองคำนี้อยู่บ่อยมากนั่นก็คือแล้วแต่กับช่างมันเถอะเป็นคำที่ใช้บ่อยมากๆและสองคำนี้มันก็ได้พ้นเรามีหน้าที่ของเราเราก็ทำไปเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะรู้สึกกับเรายังไงเราทำของเราให้ดีที่สุดก็พอต้องพยายามข้ามดราม่าไปให้ได้อย่างที่เคยเพราะว่าเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ที่เราเราจะรับมือมันได้ไหมและเรียนรู้กับมันได้มากน้อยแค่ไหนถือว่าตัวเองก็แข็งแรงมากพอควรที่จะรับคำวิจารณ์ได้และครอบครัวก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ผ่านมันมาได้ถ้าออกไปข้างนอกไม่ว่าเราจะเจอกับเรื่องอะไรมากมายขนาดไหนก็ตามกลับมาต้องเป็นไรอัลคนเดิมที่บ้านเคยรู้จักและตนก็สามารถทำมันได้ถึงแม้มันอาจจะมีช่วงที่เราซึมบ้างไม่ค่อยพูดบ้างเพราะว่าเรามีเรื่องในใจเยอะไม่อยากพูดให้พ่อแม่เครียดด้วยซึ่งพ่อแม่คงจะรับรู้ว่าตัวเองก็พยายามจัดการความรู้สึกตัวเองให้มันคลี่คลายไปทีละเรื่องจนเรื่องราวทั้งหมดมันก็สามารถปล่อยผ่านได้เลย